ติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกานายสิริสินเพียรแก้วปศุสัตว์จังหวัดปัตตานีมอบหมาย ให้เจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริม และพัฒนาการปศุสัตว์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอหนองจิก ลงพื้นที่ติดตาม การดำเนินงานและสำรวจข้อมูลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่ แห่ง ดังนี้ หนึ่ง ฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำ ตำบลปุโลปุโย อำเภอหนองจิก สอง ฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกกอ ตำบลท่าชำ อำเภอหนองจิก สาม ฟาร์มตัวอย่างบ้านดอนนา ตำบลบางเขา อำเภอหนองจิก สี่ ฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกหมัก ตำบลดาโตะ อำเภอหนองจิก ผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง